อ่าวันนี้กุนซือมาทำอะไร กุนซือมานั่งรถไฟ อ่า ครับผม อันนี้มีปลาด้วยเห็นไหมมีปลาด้วยปลาตัวใหญ่ไหมครับ ปลาตัวใหญ่ไหม อ่ามานั่งกับยายๆด้วยครับอ่า อ่ากับกุนซอครับ อ่าวันนี้บรรยากาศดีครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอ กุชินารายณ์ ดูด้านหน้าครับ อ่าด้านหน้าครับ
ใหญ่มาก ตาตามันเป็นก้อน
อ่าตอนนี้กุนซือ อันนี้มีข้าวมีทุ่งนานะครับที่ เป็นสระครับ อ่าพี่ซือ สนุกไหมวันนี้นะ สนุกมากเลยจะมาอีกไหม เหรอ เห็นปลาไหมเนี่ยเห็นปลาไหมเนี่ยตัวใหญ่มากเลย อ่าเสียงรถไฟมาแล้ว กุนซอก็กินนมอย่างเดียว
รถไฟเหมือนไม่มีหลังคา รถไฟไม่มีหลังคา
รถไฟไม่มีหลังคาสิลูก รถไฟมีหลังคาไหม เหรอ
ใช่แต่ที่ไป รถไฟข้าง
เออวันนี้กุนซือพาเที่ยว เสาร์อาทิตย์กุนซือพาเที่ยว อันนี้บรรยากาศข้างๆนะครับรอบๆนะครับ
อะไร
อ่า
จ้า จอดแล้ว
อ่า
เอาไปทำอะไรคะ
ครับ
จุดจุด
นะครับบรรยากาศนะครับ
จุดจุด
<laughs>
บ๊ายบายยายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ กำลังกาย
อ่าซื้อไปแล้วอ่าออกมาแล้วครับ อ่ายายเดินเองนะครับออกกำลังกาย
อันนี้เตรียมไม่เปิดเตรียมเอง
จะ ใกล้จะถึง
นี่คือที่ทำ
อันนี้จะเป็น ที่ปั่นไงลูก
ที่ปั่นน้ำ
ปั่นน้ำครับ
ขึ้นก็คือออกซิเจน
ครับ ใช่ครับ
ยายลงแล้ว
ไปเรื่อยๆแล้ว มันก็จะเป็น อ่า ที่ชมวิวนะครับ เป็นบันไดสะพานขึ้นไป
จะทำเอง
อ่า
มองใกล้ๆที่เหมือน
คุณซื้อจะเอาไปทำที่สนามคุณซื้อไหม เอาไปทำเหรอ
เกิดเล็กๆนะ เอาได้สิเนี่ย ไม่ใช่สิไม่ใช่สิ เอาเอา
มันจะมีชิงช้า ชิงช้าด้วยเหรอลูก อันนี้จะเป็นหอคอยนะครับ หอคอยเป็นนม สวยงามครับ สวยงาม
ก็จะบ่อน้ำใสเลย
ครับ
ไม่ไม่ไม่เลย ได้ เปรียบเทียบบ้านเราเหมือนเป็นปลาปลาหมักเก็บแมวตะเกาน่ะ เนาะ ปลาน่ะลาย
ว้าวว้าว
อ๋อ
ต้นไม้แมว อ๋อเนี่ยที่นั่งของพ่อของ
อ๋อ
แล้วแก
อ่า ที่ กุชินารายณ์นะครับ กาฬสินธุ์ คุณซื้อจะเอาไปทำที่สามชัย <laughs> อ่า ระวังหัวนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้น อ่า กำลังจะขึ้นอุโมงค์เหล็กนะครับ อ่า ขึ้นแล้ว ระวังหัวครับ ระวังหัว อ่า โอ้จะเป็น หอคอยนะครับ เออ สวยงาม
ดูปลาดูปลา
อันนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับ เออ ที่ถ่ายรูป อ่า คุณซือ ออนทัวร์ <laughs> คุณซือเสาร์อาทิตย์พาเที่ยวครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวน้องปารินมาค่อยพามานั่งเนาะ ถ้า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 ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ย มันลดลงแล้วแล้วมันกลายเป็นสีฟ้าแล้วมันก็รวม
ที่เดินลงก็จะทำเป็น
รอบ มันเป็นดวง
ครับ
แล้วไปก็ไม่ได้
ครับผม อ่า นี่ครับที่สวนจิรภาสนะครับ อ่า สวนกล้องจิราภาส
มาแบบบรรยากาศไม่ร้อน
พื้นที่กำลัง ต่อเติมนะครับ ต่อเติม วันนี้ขี่กี่รอบแล้ว วันนี้นั่งรถไฟกี่รอบแล้ว
รอบแล้วค่ะ เราเหมาอย่างเดียวเลยเรา
อ่า นี่ อันนี้จะเป็นชิงช้า
เราเหมาอย่างเดียวเลย
อ่า น้ำนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหญ้าครับ หญ้า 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 ก็ซื้อหญ้าชอบ
ไปไปเลย
อ่าใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงจบแล้ว
ใช่ครับ
เนี่ยเหรอพายเรือ
พายเรือด้วย ใช่ครับ
เรือพายเนี่ยเหรอพายเรือ
<laughs>
เด็กก็พายเรือเป็น
อันนี้ก็ขึ้นสะพานนะครับสะพาน
นี่เต่ากำลังกินไป นี่ไงเต่ากำลังกินอาหาร
อ่ามีเต่าครับเต่าใหญ่ อ่า
นี่ใกล้จะถึงจุดจบจริงๆแล้ว
ครับ
บ้านเต่าทะเลทราย เขาเก็บได้ ถึงที่อยู่แล้ว
ถึงแล้วยังครับ
เราเหมาหลายรอบแล้วค่ะ
อ่า เอา bye bye ท่านผู้ชมก่อนพี่ซื้อ bye bye ท่านผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับ